คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรมจนเกินไปหรือไม่ เคยถูกบังคับให้ล้มลงและไม่รู้จะลุกขึ้นได้อย่างไร แต่นี่คือเรื่องราวของคนที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในโลกที่มืดมิดจนกระทั่งพบแสงสว่างที่ไม่คาดคิดอย่าพลาด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ถ้าคุณฟังเรื่องราวของเรากรุณาสนับสนุนช่องของเราการกดติดตามเล็กๆของคุณเป็นกำลังใจใหญ่สำหรับเราขอบคุณค่ะ วันนั้นฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงเมื่อครอบครัวของสามีบอกให้ฉันหย่าและขับไล่ฉันออกจากบ้านที่เคยเป็นบ้านของฉัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนฉันยังไม่ทันตั้งตัวเลย ฉันไม่มีที่ไปไม่มีอะไรจะทำนอกจากเดินไปยังร้านขายของเก่า กระเป๋าเงินของฉันแทบจะไม่มีเหลือแม้แต่บาทเดียว ความหิวเริ่มเข้ามาแทนที่ความคิดเริ่มหมุนวนไปที่วิธีที่จะเอาตัวรอด ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจขายสิ่งของที่แม่เคยให้ไว้เป็นมรดกของฉัน มันเป็นสิ่งที่มีค่าและเต็มไปด้วยความทรงจำแต่ในเวลานี้มันจำเป็นที่สุด เมื่อฉันเดินเข้าไปในร้านขายของเก่า ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาของเจ้าของร้านที่มองมาที่ฉัน เขานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์และหยุดงานมองดูสิ่งที่ฉันถืออยู่ ฉันรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเจ้าของร้านเห็นสิ่งที่ฉันถือเขาก็เริ่มร้องไห้น้ำตาไหลลงไปบนใบหน้าของเขา ฉันรู้สึกงงและตกใจฉันไม่รู้จะพูดอะไร ทำไมเขาถึงร้องไห้ สิ่งที่ฉันขายเป็นเพียงของที่ไม่มีค่า เขารับสิ่งของของฉันและมองไปที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร ความรู้สึกในใจฉันยังคงวุ่นวายไม่รู้จะทำยังไงต่อไป แต่ความรู้สึกหนึ่งที่ฉันแน่ใจคือชีวิตนี้ไม่สามารถดำเนินไปในทิศทางที่คาดหวังได้เสมอไป และตอนนี้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินหน้าต่อไป เรื่องราวนี้ยังไม่จบเจ้าของร้านเก็บเงินที่ฉันได้จากการขายสิ่งของให้ไว้ในมือของเขาอย่างช้าๆก่อนที่จะยื่นให้ฉัน ทำไมคุณถึงต้องทำแบบนี้ เขาถามเสียงแผ่วเบา ฉันไม่มีคำตอบที่จะให้เขาคงจะเห็นความทุกข์ในแววตาของฉัน มันไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนี้หรอก เขาพูดพร้อมกับวางมือบนโต๊ะ ฉันยังคงยืนอยู่อย่างนั้นรู้สึกเหมือนว่ามันคือช่วงเวลาที่หยุดอยู่กับที่ ความรู้สึกหิวโหยและความอับอายที่ท่วมท้นทำให้ฉันแทบจะไม่สามารถยืนตรงได้ แต่แล้วเขาก็ทำสิ่งที่ทำให้ฉันตกใจที่สุด เขาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาและยื่นเงินให้ฉันจำนวนหนึ่ง เอานี่ไปใช้ก่อน เขาพูดเสียงนุ่ม น้ำตาคลอเบ้า แต่ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ ฉันรับเงินจากเขาแต่ไม่สามารถมองหน้าเขาได้ การกระทำของเขามันไม่คาดคิดเลย เขารู้ว่าฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ และเขาก็ไม่ทิ้งให้ฉันลำบากมากกว่านี้ ขอบคุณ ฉันพูดเสียงแผ่ว ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ แต่ฉันรู้แค่ว่าโลกยังคงหมุนไป และชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปแม้ว่าฉันจะไม่แน่ใจว่ามันจะพาฉันไปที่ไหน วันหนึ่งฉันอาจจะกลับมาแกร่งขึ้นจากทุกสิ่งที่ผ่านแต่ในตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำคือเก็บความหวังไว้ในใจและก้าวเดินต่อไป เรื่องราวของฉันยังไม่จบฉันเดินออกจากร้านไปพร้อมกับเงินในมือที่มันเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังยืนอยู่ได้ในตอนนี้ ท้องของฉันยังคงรู้สึกหิวจนแทบจะทนไม่ไหวแต่ความรู้สึกที่ลึกลงไปในใจคือความเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เมื่อออกจากร้านมาฉันมองไปรอบๆตัวเองเหมือนกับโลกนี้มันไม่มีที่สำหรับฉันอีกแล้ว เส้นทางข้างหน้าดูเหมือนจะมืดมนและไร้ทิศทาง แต่ความคิดหนึ่งกลับเข้ามาในหัวความคิดที่บอกให้ฉันไม่ยอมแพ้ บางทีชีวิตมันอาจจะไม่ดีในตอนนี้แต่ฉันต้องพยายามฉันคิดในใจ ฉันยังจำคำสอนของแม่ได้เสมอถ้าล้มเหลวก็ลุกขึ้นใหม่เพราะโลกมันไม่เคยหยุดหมุน ฉันเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆทุกก้าวที่ฉันเดินดูเหมือนจะหนักหน่วงแต่ฉันก็ไม่สามารถหยุดได้ ทุกๆก้าวทำให้ฉันรู้สึกถึงความหวังที่เล็กน้อยแต่พอมีแสงสว่างที่ปลายทาง ฉันอาจจะไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวที่คอยดูแลแต่ฉันยังมีตัวเอง ในช่วงเวลานั้นฉันรู้สึกเหมือนความทุกข์ที่ฉันพยายามจะหลีกเลี่ยงมานานได้พังทลายลง และมันทำให้ฉันได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ฉันเริ่มเดินไปข้างหน้าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไป ยูเซต เมื่อฉันเดินไปตามถนนในเมืองที่แสนเงียบสงบฉันเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆรอบตัวที่เคยมองข้ามไป ต้นไม้ข้างทางที่ปลิวใบไม้ตามแรงลมถนนที่ยังมีผู้คนเดินไปมาแม้จะเป็นเวลาค่ำแล้ว บางครั้งเรามักจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ฉากหลังในชีวิตของเราแต่ในตอนนี้มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ฉันสามารถหยุดและรับรู้ได้ ฉันหยุดเดินที่มุมถนนมองไปที่ร้านขนาดเล็กที่อยู่ด้านข้างซึ่งดูเหมือนจะเป็นร้านขายของมือสอง การเดินทางของฉันคงจะต้องมีการตัดสินใจที่สำคัญมากขึ้นในไม่ช้าและในขณะนี้ฉันไม่สามารถมองหาคำตอบทั้งหมดได้ แต่หนึ่งสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้จากการเดินออกจากบ้านและจากการขายของที่มีค่าทั้งหมดคือว่าแม้ในความมืดมิดที่สุดเราก็ยังมีทางเลือกที่จะหันกลับมาหาความหวังใหม่ๆเมื่อฉันก้าวเข้าสู่ร้านนั้นเจ้าของร้านที่ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนยิ้มให้ฉัน คุณมาที่นี่ทำอะไรคะ เธอถามเสียงนุ่ม ฉันเงียบไปสักพักก่อนที่จะตอบกลับไป ฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่มาที่นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เธอมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เข้าใจและเธอเชิญฉันให้เข้าไปนั่ง ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าโลกที่เคยทิ้งฉันไปกลับมีพื้นที่ให้ฉันยืนหยัดได้อีกครั้ง เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปฉันนั่งลงที่มุมหนึ่งของร้าน โดยมีเจ้าของร้านที่ยังยิ้มให้ฉัน เขานั่งลงข้างๆฉันและพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นชีวิตมันยากนะฉันรู้แต่ทุกคนที่เข้ามาที่นี่มักจะได้เริ่มต้นใหม่ คำพูดของเธอดูเหมือนจะสะกิดใจฉันอย่างลึกซึ้ง คุณเคยรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวมันเหมือนจะหลุดออกจากมือไปหมดไหมฉันถามเธอ เธอพยักหน้าเบาๆแล้วพูดใช่ฉันเคยผ่านมันมาแล้วตอนที่สูญเสียทุกสิ่งแต่บางครั้งการสูญเสียทำให้เราได้เห็นว่าเรายังมีอะไรอยู่ น้ำเสียงของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังเข้าใจทุกความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึก คุณสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอเธอกล่าวต่อไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนแต่คุณต้องลองและอย่ายอมแพ้ ฉันนั่งฟังเธอเงียบๆรู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่ค่อยๆลุกขึ้นในใจ บางทีคำพูดของคนแปลกหน้าก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกท้อแท้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ความคิดเหล่านั้นเริ่มจางหายไปบ้าง ในความมืดมิดของชีวิตฉันไม่เคยคิดว่าจะได้พบใครที่เข้าใจความรู้สึกของฉันอย่างแท้จริง เจ้าของร้านยิ้มให้ฉันอีกครั้งไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกๆคนก็เคยตกลงไปในหลุมดำแต่ก็สามารถออกมาได้ เมื่อฉันลุกขึ้นจากที่นั่งและเดินออกจากร้านความรู้สึกหนึ่งในใจบอกฉันว่าฉันสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ ฉันเดินออกไปอย่างช้าๆแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การเดินที่ว่างเปล่า ทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้ามันไม่ใช่แค่การเดินเท่านั้นแต่มันเป็นการเดินที่นำพาฉันไปสู่ความหวังใหม่ เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปฉันเดินออกจากร้านไปด้วยความรู้สึกที่แตกต่างจากตอนที่เข้ามา การมองโลกภายนอกในตอนนี้ไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะมีแสงสว่างมากขึ้นแม้จะยังมืดอยู่ ฉันเดินผ่านถนนที่เคยรู้สึกว่างเปล่าตอนนี้กลับเต็มไปด้วยชีวิตและความหวังที่ฉันเริ่มเห็นอีกครั้ง ในระหว่างทางฉันเห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันในสวนสาธารณะพวกเขาทำให้ฉันนึกถึงเวลาที่มีความสุขก่อนที่ชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงไป การที่ฉันได้รู้จักเจ้าของร้านและได้พูดคุยกับเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจฉันไม่เคยคิดว่าคำพูดเล็กๆน้อยๆจะมีพลังมากมายขนาดนี้ เมื่อฉันเดินผ่านบ้านหลังหนึ่งที่มีแสงไฟลอดออกมาฉันคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยังมีโอกาสให้ฉัน เดินไปอีกสักหน่อยฉันพบกับป้ายเล็กๆบอกว่ารับสมัครงานมันเหมือนสัญญาณจากจักรวาลให้ฉันลองอะไรใหม่ๆในใจของฉันเริ่มมีความกล้าที่จะลองอีกครั้งความกลัวที่เคยครอบงำอยู่ได้หายไปบ้างแล้ว ฉันเข้าไปในร้านและถามถึงการสมัครงานเจ้าของร้านยิ้มและบอกว่าเราต้องการคนที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ฉันรู้สึกว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ที่ฉันรอคอยมานาน ชีวิตยังคงเดินหน้าต่อไปและในตอนนี้ฉันรู้ว่ามันอาจจะเริ่มดีขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปเจ้าของร้านพาฉันไปที่มุมหนึ่งของร้านเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับงานที่รับสมัครเขาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าที่และสิ่งที่คาดหวังจากคนที่จะเข้ามาทำงาน ฉันฟังอย่างตั้งใจความรู้สึกที่เคยหมดหวังเริ่มกลับคืนมาฉันรู้สึกว่าโอกาสนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ฉันต้องการ มันไม่ใช่แค่การหางานเขาพูดพร้อมกับยิ้มมันคือการให้โอกาสตัวเองที่จะเริ่มใหม่จากสิ่งที่เคยสูญเสียไป คำพูดของเขาทำให้ฉันนึกถึงทุกสิ่งที่ฉันผ่านเข้ามาและในตอนนี้ฉันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แต่ฉันสามารถสร้างอนาคตใหม่จากสิ่งที่ยังเหลืออยู่ ถ้าคุณพร้อมฉันยินดีที่จะให้โอกาสคุณเขาพูดอย่างจริงจัง ฉันรับรู้ถึงความหวังที่กลับมาในใจความรู้สึกเช่นนี้หายไปนานมากแล้ว ฉันตัดสินใจรับโอกาสนี้และเริ่มต้นการทำงานที่นี่อย่างจริงจัง การเริ่มต้นใหม่ไม่ง่ายแต่มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำเพื่อไม่ให้ชีวิตนี้จบลงแค่เพราะความผิดพลาดในอดีต เมื่อฉันออกจากร้านในคืนนั้นความรู้สึกที่เจ็บปวดค่อยๆหายไปและถูกแทนที่ด้วยความหวังที่สดใสขึ้น ความหวังที่จะได้พบสิ่งใหม่ๆความหวังที่ทำให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนหากเรายังมีกำลังใจเราก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไป ในสัปดาห์ต่อมาฉันเริ่มทำงานที่ร้านขายของมือสองเจ้าของร้านที่ใจดีคอยให้คำแนะนำและช่วยฉันเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการจัดการร้านฉันเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างในตัวเองความกลัวและความไม่มั่นใจที่เคยเกาะกินฉันเริ่มจางหายไป ทุกเช้าฉันตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกว่ามีสิ่งใหม่รอคอยอยู่เสมอแม้ว่าฉันยังคงคิดถึงอดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ความรู้สึกนี้เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อฉันมองเห็นความสำเร็จเล็กๆในการทำงานและการได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆวันหนึ่งในขณะที่ฉันกำลังจัดระเบียบของในร้านลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาซื้อของเขายิ้มให้ฉันและเริ่มพูดคุยกัน คุณดูเหมือนจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากเลยนะเขาพูด ฉันยิ้มตอบขอบคุณค่ะทุกๆวันก็เป็นโอกาสใหม่ที่ฉันจะเรียนรู้และเติบโต เขามองมาที่ฉันด้วยสายตาที่แสดงถึงความเข้าใจคุณดูเหมือนจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตแล้ว ผมหวังว่าโชคดีจะอยู่ข้างคุณ คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับการได้รับกำลังใจจากคนแปลกหน้าฉันไม่เคยคิดว่าการพูดคุยเล็กๆน้อยๆจะมีความหมายมากมาย ในคืนนั้นขณะที่ฉันเดินกลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเมื่อฉันรับสายปรากฏว่าเป็นเจ้าของร้านที่โทรมาหาฉัน คุณทำได้ดีมากนะเขาพูดฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณและมันทำให้ฉันดีใจ คำชมจากเขาทำให้ฉันรู้สึกว่าเส้นทางที่ฉันเลือกไม่ผิดฉันไม่ได้แค่เริ่มต้นใหม่ในงานเท่านั้นแต่ฉันกำลังเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัด วันแล้ววันเล่าฉันค่อยๆพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่ฉันมีแต่มาจากความสามารถในการลุกขึ้นใหม่หลังจากที่ล้มลง เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปเดือนต่อมาฉันเริ่มรู้สึกว่าในที่สุดฉันเริ่มปรับตัวได้ในชีวิตใหม่ของฉันทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาฉันไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายหรือท้อแท้เหมือนเมื่อก่อนแม้จะเป็นงานที่เรียบง่ายแต่ความรู้สึกของการมีเป้าหมายในชีวิตมันทำให้ทุกสิ่งดูมีความหมาย เจ้าของร้านยังคอยสนับสนุนและให้คำแนะนำฉันเสมอเขาไม่เคยหยุดบอกให้ฉันเชื่อมั่นในตัวเองแม้ในวันที่รู้สึกว่าโลกมันยังคงไม่เป็นใจ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะเขาพูดบ่อยๆขณะที่เขาช่วยฉันจัดการสินค้าภายในร้าน คำพูดของเขาช่วยย้ำเตือนฉันว่าฉันสามารถผ่านทุกปัญหามาได้แม้ในช่วงเวลาที่มันดูเหมือนจะมืดมนที่สุด วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังทำความสะอาดร้านมีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาในร้านเธอดูเหมือนจะตกอยู่ในสภาพที่เศร้าและเครียดมาก ฉันสังเกตเห็นว่าเธอมีรอยน้ำตาบนใบหน้า มีอะไรให้ช่วยไหมคะฉันถาม เธอหันมามองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลก่อนที่จะพูดออกมาเสียงสั่นฉันไม่รู้จะไปที่ไหนแต่ฉันไม่สามารถทนกับชีวิตที่เป็นอยู่ได้อีกแล้ว ทันใดนั้นฉันรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างฉันกับหญิงสาวคนนั้นมันเหมือนกับว่าฉันสามารถเห็นตัวเองในตัวเธอ คุณไม่ต้องเดินผ่านความเจ็บปวดคนเดียวฉันพูดบางครั้งเราต้องหันมาให้กำลังใจตัวเองและเริ่มใหม่ หญิงสาวมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่แสดงถึงความหวังเล็กๆก่อนจะยิ้มออกมา ขอบคุณแค่ฉันจะลองคิดดูใหม่ ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าบางทีสิ่งที่ฉันผ่านมันมานั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์มันกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ฉันสามารถช่วยคนอื่นได้ ฉันเดินออกจากร้านในวันนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแม้ฉันยังคงอยู่ในเส้นทางที่ยากลำบากแต่ในที่สุดฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่การเอาชนะปัญหาตัวเองแต่คือการแบ่งปันความหวังและกำลังใจให้กับผู้อื่น เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาร้านของเจ้าของร้านเริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆการทำงานในร้านกลายเป็นกิจวัตรที่ฉันทำด้วยความตั้งใจและความรักทุกๆวันฉันรู้สึกเหมือนกำลังเติบโตขึ้นทีละนิดเหมือนกับดอกไม้ที่เริ่มบานออกจากความมืด วันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังจัดของในร้านมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาดูเป็นคนสุภาพและท่าทางมั่นใจแต่ฉันสังเกตเห็นว่าสายตาของเขามองไปที่สินค้าบนชั้นวางด้วยความสงสัย คุณต้องการอะไรพิเศษไหมคะฉันถามด้วยรอยยิ้ม เขาหยุดมองไปที่สินค้าหนึ่งแล้วพูดขึ้นผมกำลังมองหาของขวัญพิเศษให้ภรรยา ผมคิดว่าเธออาจจะชอบอะไรที่มีความหมาย ฉันรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินคำว่าของขวัญพิเศษและฉันเริ่มเลือกของที่ดูมีความหมายมากที่สุดในร้าน สิ่งนี้น่าจะเหมาะสมค่ะฉันยื่นของชิ้นหนึ่งให้เขามันเป็นเครื่องประดับเล็กๆที่ทำจากไม้และหินซึ่งดูมีเอกลักษณ์และความงาม เขามองไปที่มันและพยักหน้าใช่ครับนี่แหละที่ผมกำลังมองหาขอบคุณมาก ก่อนที่เขาจะจากไปเขาหยุดหันมาที่ฉันและพูดว่าคุณมีความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่คนอื่นต้องการมากกว่าที่คิดนะ คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นมา หลายเดือนผ่านไปฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายการให้และการได้รับมันไม่เพียงแต่ทำให้ร้านเติบโตแต่ยังทำให้ชีวิตของฉันเริ่มมีความหมายมากขึ้น วันหนึ่งเจ้าของร้านพูดกับฉันว่าคุณทำให้ร้านนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมากคุณได้เรียนรู้จากการเผชิญกับอุปสรรคและตอนนี้คุณไม่เพียงแค่รอดชีวิตได้ แต่ยังเติบโตได้ ความรู้สึกของการเติบโตและการก้าวข้ามอุปสรรคกลับมาอีกครั้งฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าการเดินทางของฉันยังไม่จบทุกๆการก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้าคือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไป หนึ่งวันเมื่อฉันกำลังจัดเรียงของในร้านเหมือนทุกๆวันมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในร้านดูเหมือนเธอจะรีบและกระวนกระวายอยู่ไม่น้อยเธอเดินไปมาในร้านอย่างลังเลและสุดท้ายหยุดที่ชั้นวางของที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับ คุณกำลังมองหาอะไรคะ ฉันถามด้วยความสงสัย เธอหันมามองฉันแล้วส่ายหัวเบาๆฉันไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแค่รู้สึกว่าฉันต้องทำบางอย่างเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้น คำพูดของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังเห็นภาพตัวเองเมื่อหลายเดือนก่อนนั่นคือช่วงเวลาที่ฉันยังคงหลงทางและหาทางออกจากความทุกข์ยาก บางครั้งการเลือกสิ่งเล็กๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ฉันพูดเบาๆลองคิดดูว่าอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เธอมองไปที่สินค้าบนชั้นแล้วหยิบขึ้นมาเครื่องประดับชิ้นหนึ่งมันเป็นสร้อยคอที่มีจี้รูปดอกไม้เล็กๆบนเส้นสายที่สวยงาม มันสวยค่ะแต่มันหมายถึงอะไร เธอถามด้วยความสงสัย มันคือสัญลักษณ์ของการเติบโต ฉันตอบ เหมือนดอกไม้ที่ต้องการการดูแลเพื่อให้มันบานออกมา เมื่อเราทำบางสิ่งเพื่อดูแลตัวเองเราก็สามารถเติบโตได้เช่นกัน เธอมองสร้อยคอในมือของเธออย่างช้าๆแล้วยิ้มออกมา ขอบคุณค่ะ ฉันคิดว่าฉันจะเลือกสิ่งนี้ ก่อนที่เธอจะจากไปเธอบอกกับฉันว่า คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ต้องหาทางออกคนเดียวขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าของการเริ่มต้นใหม่ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าแม้ในช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดต่ำสุดที่สุด แต่วันนี้ฉันสามารถช่วยใครสักคนให้พบแสงสว่างได้ มันไม่ใช่แค่การขายของในร้านเท่านั้น แต่มันคือการแบ่งปันความหวังและประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต ตอนนี้ฉันเริ่มรู้ว่าแม้ว่าเส้นทางของฉันยังคงยากลำบาก แต่ฉันก็ไม่เคยเดินไปคนเดียวอีกต่อไปทุกๆก้าวที่ฉันก้าวไปข้างหน้ามันเป็นการเดินที่ไม่เพียงแค่สร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเอง แต่ยังสร้างให้กับคนอื่นๆด้วย เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไปหลายเดือนผ่านไปความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของฉันค่อยๆแสดงผลทุกวันที่ฉันตื่นขึ้นมาฉันรู้สึกถึงความสงบในใจมากขึ้นแม้ในวันที่ฝนตกหรือฟ้าไม่สดใสแต่สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงความทุกข์แต่จากการเผชิญหน้ากับมันและเดินหน้าต่อไป ร้านของเจ้าของร้านยังคงเป็นที่หลบพักใจให้กับหลายคนที่มาหาคำแนะนำหรือแค่หาของขวัญพิเศษแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้นระหว่างกันทุกการพูดคุยทุกคำแนะนำกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโยงเราไปสู่การเติบโตในแบบของเราเอง วันหนึ่งเจ้าของร้านมองมาที่ฉันขณะที่เรากำลังจัดระเบียบของในร้านและพูดขึ้นว่าคุณได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปแล้วคุณไม่ได้แค่เริ่มต้นใหม่แต่คุณได้ทำให้ทุกคนที่เข้ามาที่นี่เห็นความหวังในตัวเอง คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและในสิ่งที่ฉันได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจนและยังคงมีอุปสรรคมากมายที่รออยู่ฉันรู้ว่าแค่เพียงความพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปก็เพียงพอแล้ว โลกนี้ยังคงหมุนไปไม่มีอะไรที่จะหยุดมันได้แต่ฉันเรียนรู้แล้วว่าถ้าฉันยังยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ฉันจะสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้ และไม่ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไรฉันจะยังคงเดินต่อไปไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทุกคนที่ยังต้องการกำลังใจและการเริ่มต้นใหม่ เรื่องราวของฉันยังคงดำเนินต่อไป